กี่เปอร์เซ็นต์เป็นเร็ว
99.9 ครับ
<laughs> 99.9 นะครับ เอาที่ห่ม อ๋อจะมีตัวใดมาจะเล่นก็ งงอยู่ ยำใบไม้ ดู รอลุ้นรอชมนะครับ เจ้าเพชรใหม่ เซียนแต๊กครับถ้าจะเห็นกันแล้วครับร้อง ครับเรารู้เราชมนะครับ แต่ละหมายนะครับ หลิวเสียงเล็กหากลางนะครับแล้วก็ กลางคาลมนะครับเสียงกลางหาใหญ่คาลมนะครับ เรารู้เราชมนะครับจะได้ตัวหรือไม่ เพชรใหม่นะครับเจ้าเพชรใหม่ รู้เราชมนะครับ
Okay.
โอ้โหรถใหม่ครับ
ไม่จัด ปาน
เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อย เร็วครับ
ไปมันบินออกหันตะกี้ กล้องดับก่อนโอ้บ่ดับเหรอ นี่กา ล้อเจ็ด2-3 ชั่วโมง ร้อยนะครับเซียนแต๊กนะครับ จัดหลิวเสียงเล็กขึ้นหน่อยนึงครับ ร้อยดูครับสังเกตครับนอนรอเลยนะครับ นอนกลางทุ่งนี่นะครับ นี่ก็เป็นพะเนียดคอนหักกลางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพะเนียด ก็เป็นป่า สักหลังสวนเขานะครับ หลังหมู่บ้านครับ นี่ครับ
จากบาง
หลิวเสียง
เสียงเล็กไปหากลาง
เสียงเล็กไปหากลางครับ นี่ครับของเซียนแต๊กนะครับ
โอ้
เจ้าเพชรใหม่นะครับ
โอ้
กลับมาเล่นพะเนียดอีกนะครับ
โอ้ โอ้ โอ้
นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ
โอ้
อยู่เสียงเล็กโอ้มีบัวแต้มบัวจุดด้วยดู ถ้าต่อดินก็จะเรียกเซเลนเฮดนะครับ
โอ้
แต่นี่มา
โอ้ โอ้
ต่อพะเนียดนะครับ
โอ้
ก็ มาเป็นเจ้า เพชรใหม่เหมือนเดิมนะครับ
โอ้ โอ้โห ดูดันครับดูดัน
นี่ครับดูครับดูต่อตาเดี๋ยวพอต่อตา ดูขนคออย่าง
จับเจ้าเร็วเลยครับมัน
นี่ ขนคอก็หนาก็อะไรครับสอตาก็ เป็นโซนแดงเนาะโซนแดงปาก
นะ
เสียงเล็กปากพอดี ปากไม่แหงไม่อะไรนะครับ ดูนะครับ ปากชิดกันนะครับนี่ครับยังคึกอยู่นะครับยังคึกอยู่เพชรใหม่ ดูบัว กับเซียนแต๊กเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ถ้าใครแบ่งไปนี่ไม่มีสลับกันแน่นอน <laughs> ดูบัว เป็นบัวแต้มบัวจุดนะ แล้วก็ แข้งนะครับดู ครับ แข้งก็สวยครับเกล็ดแตกอะไรไม่รู้ครับ ดูครับ ประมาณนี้ครับ กี่เปอร์เซ็นต์เป็นเร็ว 90% นะครับตัวนี้
99.9 ครับ
99.9 นะครับ เซียนแต๊กบอกนะครับเนี่ยครับพะเนียดคอนหักกลางนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เหยียบไหนก็ ตีหมดนะครับ แล้วก็การพางพะเนียดนะครับ ไปดูครับใบมะม่วงครับถ้าจะตกใจใบมะม่วง <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวอีกข้างให้ตบนะครับ ความแน่นอนครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้กับเซียนแต๊กนะครับป่าหลังหมู่บ้านนะครับแต่ถ้าจะให้มันง่ายๆก็คือต่อสายเมืองมันได้อยู่แล้วนะครับต่อสายเมืองมันง่ายนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ต่อนกเขาใหญ่กับเซียนแต๊กนะครับ ส่วนใครที่ถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อคุณจะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ต่อไปนะครับคลิปต่อนกเขาใหญ่กับเซียนแต๊กกับเก่งคนเมืองแพร่แห่ระเบิดนะครับกับเพชรใหม่นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมครับ เกือบตายมั้งนะ <laughs> เลี่ยงเอาเลี่ยงเก็บไว้